เลิกงานมาก็ได้รับข่าวร้าย ว่าพ่อของเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่งนะคะ
เข้ามาจุดเทียนธูปที่หน้า
ท่านได้เสียชีวิต ลงนะคะ พวกเราก็พากันมาที่วัดเลย
หีบศพครับ
อันร่างกายตายแล้วก็สูญสิ้น ถมแผ่นดินหมดไปไร้ความหมาย ส่วนชื่อเสียงชั่วดี
สวดพระมหาแล้วก็ใช้แล้วหนึ่งท่านก็เดินไปเคาะลงแต่จุดธูปก่อน
ไม่มีวาย เป็นที่หมายกล่าวขาน
ลูกหาลูกเทพนมนะครับอย่าไปดูตรงขอบสแตนเลสครับเผื่อบางทีไฟอาจจะ
นิรันดร อันความตายไม่มีแบ่ง
ดวงดาวอาจจะถูก
แยกเรื่องเพศ อันความตายไม่มีขอบเขตเรื่องศาสนา อันความตายไม่จำกัดวันเวลา อันความตายไม่นำพาเรื่องของวัย ความตายไม่กำหนดเรื่องชนชั้น ความตายไม่สำคัญตายที่ไหน ความตายไม่มีแบบอย่างตายอย่างไร ความตายไซร้เท่านั้นนิรันดร ดวงชะตามีบุญนำ เหมือนกำซัด แม้ลมพัดจิตก็ลอยใจคล้อยไหว ตะวันดับลับขอบฟ้า ดูร่ำไร เหมือนเป็นภัยใช้ชีวิต ต้องมืดมน โอ้สวรรค์ช่างบันดล เป็นเช่นนี้ ร้าวชีวีเมื่อสิ้นเจ้าเฝ้าห่วงแหน จากไปแล้ว
หีบศพเสร็จในเวลาสองทุ่ม
โอ้แก้วใจ
พระคุณเจ้าก็จะขึ้น
ใครมาแทน
ตามลำดับนะครับและในเวลาพระคุณเจ้าก็จะ
อีกหมื่นแสนแม้นวันหน้า หาใดมี
ขึ้นสวดนะในเวลาสิบกาบางสกุล
หลังจากที่เสร็จพิธีกรรมช่วง
หลังจากสวดนาฬิกาบาง
เย็นนะคะก็ เชิญแขก ทุกท่านรับประทานอาหารนะคะ ก็ต้องรีบทานนะคะเพราะว่า รถก็ สตาร์ทเครื่องรอแล้วนะคะ ทุกท่านก็เลยรีบเร่งค่อนข้างที่จะรีบเร่งนะคะ ก็รีบทานอาหารค่ะ เพราะว่าจะได้รีบกลับไปพักผ่อน ตอนนี้ก็ ดึกมากพอสมควรนะคะ ตัดภาพไปอีกวันเลยนะคะ ภาพที่ท่านได้เห็นอยู่ขณะนี้เป็นเวลา สิบห้านาฬิกา ก็วันนี้ก็จะเป็นวัน เผาแล้วนะคะ
ก็วางแล้วก็มองกล้อง
ค่ะ ญาติญาติก็มากันครบแล้วนะคะ เพราะว่า อยู่ไกลอะค่ะ ค่ะช่วงนี้ก็จะเป็น ถวายผ้าบังสกุลนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะทำการโปรยทานแล้วนะคะ
โปรยได้เลยครับโปรยได้เลยนะครับ
ค่ะ
นี่ทางนี้หนู
สำหรับ
เออเอาเก็บเก็บ
คณะญาติๆอย่าเพิ่ง
เก็บแล้วเก็บ
ตอน
เก็บ
กลับนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นึง
แรกน้องก็ไม่กล้าเก็บนะคะ
เก็บ
ขึ้นมาด้านบน
ป้าก็เลยต้องชวนให้น้องมาเก็บด้วยค่ะ
เก็บเก็บ
สักครู่นะครับขึ้นมาด้าน
อ่ะอ่ะอ่ะ
จะได้เป็นค่า
บนเพื่อจะได้มาต่อ
ใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้
ขนมไปเนาะ
โทษนะ
ใส่ไว้
คณะญาติๆที่มาจากต่างจังหวัดมาจากสระแก้วก็ดีนะครับมาจาก
อืม
พิษณุโลกก็ดีมาจากฉะเชิงเทราก็ดีเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับหลังจากพระสวดหน้าไฟเสร็จแล้วก็เรียน
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการวางดอกไม้จันทน์นะคะ ไปสู่ภพภูมิที่ดีเด้อตาเด้อ เกิดชาติหน้าชั้นใดก็อย่าทุกข์ทรมาน ไปอยู่ในภพภูมิอีกหม่องหนึ่งก็ ขอให้อยู่ดีมีสุข อย่าทุกข์อย่าเศร้าอย่าโศก
สำหรับคนที่มีผ้าม้าอย่าเพิ่ง
ขอให้แต่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอให้มีแต่ความสบายใจ
ใส่
ขอให้ดวงจิต
สวดผ้าม้าก่อน
บ่ต้องย้านอิหยังใดๆทั้งสิ้น
ผูกเอวไว้ก่อน
ขอให้ดวงจิตแข็งแรง ขอให้ดวงจิตมีพลัง ขอให้ดวงจิต มีความแกร่งกล้า พร้อมที่จะ เผชิญ ทุกสิ่งอย่าง ในโลกแห่งความมืดมิด
บางท่าน
จงอย่าได้กลัว
ครับ นี่จ้ะของชำร่วยเป็นเงินจ้ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้วางดอกไม้จันทน์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกลับก่อนนะบ๊ายบายเด้อ
ไม่ทัน